ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอเล็กซ์วันนี้เรามาดูกันว่าในการเทรด Forex นะครับเรามีความจำเป็นที่จะต้อง เทรดให้ถูกมากกว่าผิดหรือเปล่าที่จะสามารถทำกำไรได้จากตลาดนะครับคำตอบก็คือ เราเทรดผิดมากกว่าถูกนะครับก็สามารถ ทำกำไรได้นะครับ เพียงแต่ว่า ในการเข้าเทรด หรือ ในการออกออเดอร์แต่ละครั้งนะครับ เราจะ ต้อง คำนวณออกมาว่า ถ้าเราเสี่ยงนะฮะเราเสี่ยง1เท่าเราต้องได้กำไร2เท่านะครับ ไม่อย่างนั้นเราไม่สมควรที่จะ เข้าไปเสี่ยงในตลาดนะครับ ก็พูดง่ายคือเราจะต้องมีโอกาส ในการเข้าตลาดแต่ละครั้งนะครับคือเสี่ยง1เท่าได้2เท่านะครับ ลองมาดูตัวอย่างนี้แล้วกันเพื่อจะเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ก็คือสมมุติว่า อัตราการทำกำไรของเรานะครับก็คือ2ต่อ1นะครับ แล้วเราเทรด10ครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งเราก็จะใช้ทุน100นะครับ ถ้าเรา เทรดถูก4ครั้งนะครับ เราจะได้กำไร2เท่าก็คือ200นะครับ เทรดถูก4ครั้งก็ได้800นะครับเทรดผิด6ครั้ง ก็เสียครั้งละ100นะครับก็คือเสีย600ได้800เสีย600ยังได้กำไรอยู่200นะครับ อัตราความถูกต้องก็คือถูกแค่ 40% นะครับ หลายคน อาจจะมองว่าการเทรดในตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือ ตลาด Forex หรือตลาดคริปโตหรือตลาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะต้องมี อัตราการเทรดถูกมากกว่าเทรดผิดนะครับถ้าจากตัวอย่างนี้ก็คือคำตอบก็คือไม่จำเป็นนะครับ หลักๆในการ บริหารจัดการนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตลาดนะครับ มันขึ้นอยู่กับ เทรดเดอร์เนี่ยแหละครับว่าเราจะสามารถ ควบคุม ตัวเราเองได้ขนาดไหนนะครับ ในการควบคุมตัวเรานี่ก็คือหมายถึงควบคุมอารมณ์ ควบคุม แนวคิดควบคุม mindset ของเรานะครับ หลายคนอาจจะมองว่าเราสู้กับตลาด เราเอาชนะตลาด แต่ในมุมมองของผมนะครับผมกลับมองว่า จริงๆแล้ว เราไม่ได้สู้อยู่กับตลาดและเราก็ไม่ได้เอาชนะตลาดนะครับ เราสู้อยู่กับตัวเราเอง เหมือนกับว่าเราสู้อยู่กับอารมณ์ของเราเราสู้อยู่กับใจของเราเองนะครับถ้าเราชนะอารมณ์ของเราเองได้ เราชนะใจของเราเองได้นะครับ ตลาดเป็นเพียงส่วนประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ที่จะทำให้เรา มีกำไรนะครับ ถ้ามองเหมือนหนังก็คือพระเอกนี่ก็คือตัวเราเนี่ยนะครับเราคือพระเอกนะครับ ส่วนตลาด เป็นเพียง ตัวประกอบเท่านั้นเองนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ ก็อยากจะให้ ทุกคน ลองดูตัวอย่างนี้นะครับว่า มันมีความเป็นไปได้นะครับที่เราไม่จำเป็นจะต้อง เทรดถูกมากกว่าผิด ก็สามารถทำกำไรในตลาดได้ ถ้าเราบริหารจัดการ ตัวเราเองได้ นะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ